มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว พักเขา
เปียกบ่ ตองแรงตองแรงอยู่แบบละสิเฮีย ยังบ่เพียง
ได้หยังมาน้อมื้อนี้น้อ
ยังบ่เพียงคักเนาะคอยก็ได้ เจ้าเงียนอยู่
มาแล้วค่ะ อาตะตื่น
หัวหยอง
เมื่อคืนก็เอาไปส่งได้เมื่อคืนแต่ว่าบ่ได้กิน
บ้านอยู่ไสบ้าน
แพ้วเอาไปแพ้วสิเอาไปอุ่นกิน
โอ้ โอ้
ฉันสิเอาไปเฮ็ดอุ่นกินว่าซั่น เลยแต่งให้นางเอาเมื่อ
เออต้มผักก็บอกซะนะ
เพิ่นว่ากินบ่ได้เด้
โอ้เออเออ ปนเฮ็ดไข่กับบนญี่ปุ่นแบบแซ่บเลยนะ บ้านสิ ลูกสิกินพากันกินอยู่หันเขาก็ยัดไปใส่ไปบักหลายอย่างบ่อิ่ม
อีแม่เราบ่ใส่ปลาแดกหรอกโอ้ยเราบ่ใส่ดอกเราฮู้อยู่ว่ากินบ่ได้เขาว่า
บ่ล่ะเนาะใส่จังได
น้อง
บ่ได้ใส่เลยเฮ็ดให้ลูก
เมนูอาหารวันนี้นะคะ ฝีมือคุณแม่ต้อมมาแล้วค่ะ FC บางคนเพิ่นฮ้องก็มาเบิ่งคลิปมื้อนั้นนั้นย่อพระเขามาอันเกิดเป็นลูกแทนที่สิอันเฮ็ดให้แม่กินว่าซั่นเพิ่นว่า
<laughs> เอาลูกบ่แข็งแรงเนาะ ลูกบ่แข็งแรงลูกอยู่นำป่านนี้ก็ดีละตัวพี่น้องบ่แห้งมันย่านลูกข่อยบ่ยั่งอยู่นำตัว ดีละตัวลูกอยู่นำ ดีใจคัก อันหมู่บ้านก็แฮงไปเก็บเห็ด FC แล่นอันเช้าอยู่นั่นเขาเจ้าอันเบิ่งประจำบอกได้ลุยแน่เด้อข่อยฮักแล้วคักข่อยเบิ่งเล่าประจำติดตามเล่าประจำยาวๆเขาเจ้ายางมาเอออยู่บางเห็นเขาเจ้าว่าพูดมาแต่กาฬสินธุ์พุ่นเด้
ไปพอ FC ปลาเฮ็ดบ่
เชียงยืนบ่เพิ่นว่า
เจ้าก็จื้อเจ้าได้
แม่นบ่ เอาชื่อได้ตัวเห็นตอนในคลิปเห็นตัวจริงละบานนี่เขาเจ้าย่างมาหาแม่ ดีคักบานเฮ้ยดีคักคือเห็นกันเฮาฮู้ซั่นบุญหลายเนาะมาเห็นกันเนาะซั่นเห็นแต่ในคลิปเขาเจ้าว่าดีคักดีแน่ซั่นเขาเบิ่งคักเบิ่งแน่ติดตามประจำบอกที่ลุยเด้อแล้วว่า
จื้อฮอดยายต้อมได้ตอน
เบิ่งประจำไว้ได้เบิดไปไสก็เขาเจ้าก็ฮู้จักเบิด แม่ต้อมโลด ดีคักเขาเจ้าว่าเห็นดีคักอยู่ซั่นอุ้ยก็พอ
เพราะว่านิลุยไม่แข็งแรงนะคะพี่น้องคุณแม่ก็เลยเฮ็ดให้กิน
เออ เออ ลูกบ่แข็งแรงเนาะ ลูก
อันนี้ของแม่อันหนึ่งของบอสอันหนึ่ง
อัน เมื่อคืนนี่ อันใส่สุดอันนั้น
อิหยัง
กระดิ่ง ขายของ
สุดสีอันนั้นนะมีแขนอยู่นี่งามงาม
สีอะไรสีน้ำเงิน
เออสีน้ำเงินอันเป็นอหย่างสีอยู่นี่งามคักผมก็เอามาจังสีสลวยอีหยังมากินข้าว
มากินข้าวกับแม่มาขนมจีนก็มี
เย้ เย้กินเหล้าไปไปกินเหล้า
ก็กินตะเว้นแท้
กินเหล้าตะเว้นคัก ปิ้งปลาตำบักแตง ข้าวปุ้น
มากินข้าวกันค่ะ
แม่หลำเนาะแฮงวันซ้อนเฮ้ยถูกไม่ถอนเนี่ย เฮ้ยผู้ใหญ่ผู้งามผู้สูงสุดกันมีแต่สุดงามๆเนี่ย <laughs> มันซ่อนมาไม่ผู้อยากมาเด้นี่ แม่เสียดายค่ะเสียดายค่ะไข่ย้วยยั่วอยู่
สองสากสามสากสุดท้ายแหงขากันแหงไห้ครับ
อัน ม่อมสิดีสิเข้ากันได้ดีมาเลยมาให้ย้วยย้อยทั้งอยากเบิ่งลูก
เขาส่วนมาบ่มา
เออทั้งอยากเบิ่งลูกทั้งลิตนหลานลูกอันหลานบันเจ็บคอนะให้ย้วยย้อยแม่ก็คือนำจังอยากเบิ่งทั้งคืนน้ำหลานให้ย้วยย้วยอยู่มันเจ็บคอมันนะ
ตอนเป็นนางสั้นสาวอันนี้
ตอนนั้นคืออันอยู่พุ่นฮอดก็บ่ได้เบิ่งเว้ยแม่ว่ามาน้ำพ่อโอด
อืม
ก็บ่มาเฮ็ดจังได๋ก็บ่มา
มาสิมาหมาง้องหมา
โอ้
อยู่หันมัวผ้าห่มไปนอนก็บ่นอน
ก็บ่ได้เบิ่งเนาะเนาะ เออ บูดเซ้ยยาว่ายานอนลงลูกยาว่านอนลงอีหลาคำแพงอยู่ไว้นอนลงบูดคัก
เศร้าแล้วบ่บาน
นอนเศร้าแหละ
ฮะ
ก็สิไข้แน่กินกินกินเพิ่นสิกินว่ากินข้าวปุ้น
มากินข้าวพี่น้องค่ะ
กินข้าวปุ้นแล้วล่ะอีหลาก็กินยาก็กินน้ำหลายๆเด้อลูกเด้อ
มากินข้าว
โอ้ยยาสิกินโอ้ยยาอยากกินข้าวปุ้น
นะคะ
แห้งเปียก เตรียมจ้วงเหลียงจ้วงเหลียงน้ำของซั่วแล้วล่ะล้อมซั่วลูกน้ำซั่ว
ตอนน้อย มากินข้าวกินยา ลุก
น้ำ เดี๋ยวกินมาลูก
ให้แล้วบอกมากินข้าวกินยา
มาใส่ละ
นี่ตะบุไข่ไอ้นี่สิเปิดวง
แม่ลืมเอาผัก ไปเอาผักมาลูก แล้วแม่ไปฝานผักมาให้อันแม่อยู่กินพร้อม
ปิ้งปลาดุก
อีหลาใส่หยังลูกใส่อันใดบ้านใส่อันใดโอ้ใส่นี่วะลูก
ที่กินได้
สอนมาแกสอนมามีสองอันอยู่
มีสองอันเลย ไปล้างเอา
ล้าง ล้างมาแล้วลูกเด้อ อันมันเอาถาดไข่เอาไว้อันว่าตื่นขึ้นมาอันสิกินมันมาเปิดเบิ่งบักมาเอาไปกินแล้วจะสาด โอ้ย
ให้มาวัน
ให้ว่าทันคอยเอาวันพอดีป้ายิงก็ซื้อข้าวปุ้นมา
ตาไทยซื่อๆเรื่องก็มี
จักซื้อไหมแม่ว่าแม่ย่อมาจังให้แม่ย่อพาไปซื้ออีหลาจะให้มันเจ็บคอ
ไม่ให้กันหยัง
ผู้ใดแต่งตัวให้ ผู้เต๋อบ่
อืม
แต่งงามเบิ่งเทิงหัวขวนตาเทิงหัวขวนตลก เหี่ยวเหี่ยเหี่ยวห้วยอยู่หัวข้างหัวเนี่ยยายแต๋วแหงหัว
<laughs>
ข้างหัวเนี่ยยายแต๋ว
ตลกก็เป็นได้อย่างวะเอาเรื่องดีด้วยเนาะ
หัวขวนตาก็เฮ็ดคือคักคือแม่ตาก็คือตาบอล
ข้ามไปวะ
เออเฮ็ดมือค้ำดิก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  หัวคัก ซั่วเขาแม่ลูกนัวบ่แม่ว่าทันซีมอยู่แม่ไปฝานผักกันเด้อ อื่นบ่ได้บ่อื่นยากบ่ลูกเจ็บคอบ่ลูก
อืมมันเผ็ดเว้ย
เฮ้ยเผ็ดอยู่ไหวล่ะ
แต่ว่าจะสิกินได้สมบ่
ใส่น้ำปลาเนาะ
อืม
ใส่นี่เอาค่อยกิน
มีน้ำอยู่
เออค่อยกินค่อยกินกินลงแล้วก็กินน้ำลงน้ำเลยหล่ะเด้อฮะกิน เดี๋ยวแม่ไปทานผักมา เออค่อยกิน กินลึงก็ต้องกินแบบ
ปลาแม่อาน้ำ
ฮะ
ผักกาด
ฮะ
เอาผักกาด
ผักกาด กะหล่ำสะดอก กะหล่ำมันบ่
อืม
เอาขวดน้ำอยู่ฝาไว้แม่นะสีชมพู
นี่ยังอ่ะลูก
นะ
อยู่ฝา
ให้น้องเห็นนั่ง
ฝาตู้เย็น
แม่ยิงดาเด้ น้องเห็นนั่ง
กินยัง อืม อืม อืม
เอาน้องเด้
เอาก็อยู่หัน
เอาไปหาน้องแม่น้องให้เห็นบ่ หืม มึงไปเล่นน้ำน้องน้องให้เห็นบ่
เอาไปเตะนอกจากอะไร
ไป
ไม่เหนื่อย
อืม ให้น้องเล่นน้ำลวก
ไปเตะ ไปเนี่ยไปตรงคนเดือดเลย
ขนมจีนก็มีเด้อพี่น้องเนี่ย
ไป
ให้น้องเล่นน้ำเด้อลูกเด้อ น้องอยากกินมากบ่
น้องเมียสั่ง
คืออะไร
เมียสั่ง
เมื่อไหร่บ่
อืม
คือเมื่อไว้ล่ะ
ก็บ่อยมันแนะนำ
ไอติมกินไอติม อ๋อลืมกินบ่ได้
แล้วไปแล้วบ่ยาเตี้ย
ไปแล้ว
ลงไป ลงไป
น้องเมื่อไหร่บ่ลูก
เมื่อ
แล้วบ่ให้น้องเล่นน้ำหลาย อร่อยมากนะคะ เป็นยังไงแน่พี่น้องลำเลืองคอมเมนต์มา
อืมอืมอืม
ม่วนบ่ ปลาลงลีแล้วช่วงนี้ ลงลีลงหลุม รู้จักหลุมบ่พี่น้อง เพิ่นก็สิขุดหลุมดักทางปลาบืนไว้ ทางปลาสิไป บืนไปก็ไปตกหลุม
พี่โปม เราไปกลแม่ได้30ฟองได้47 อึดใจ
กะหล่ำแดง
เอ้าลืมโอ้ยแม่แห้งฝ่าแม่สิสาหัวโอ้แม่สิย้อมผมป้าสิไปขอสาหันบอกกันบัวก็บอกอันนั้นไปเลย
วินเนอร์คือไว้เมื่อไว้แท้
มันไห้มันอันอยากนอนก็เล็กน้อยมื้อนี้บ่ให้มันเล่นน้ำ
จิโปมพี่น้องค่ะ กินอยู่ กินเป็นอยู่บ่ กินเป็นอยู่บ่
อืม
จิโปม
อืม แกะให้นะ
อร่อยมากค่ะ โอเคนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ลุยด้วยนะคะ เราพี่น้อง สำหรับคนที่บ่เคยเข้ามาเบิ่ง คือนิลุยอ่ะ บ่ค่อยแข็งแรงเนาะ ก็ทำงาน ตื่นสวย ว่าเฮาเฮ็ดงานกลางคืน คุณแม่ก็เพิ่นได้กับข้าวมาให้กิน แต่นิลุยก็มีหน้าที่หาเงิน นิลุยก็ให้เงินคือ support ในบ้านนะเป็นของนิลุยหมด ตั้งแต่ค่าน้ำค่าไฟมาเลย แล้วก็ปลดหนี้ให้คุณแม่หมดเลยนะคะ
จ้ะ อันแม่
เอาน้ำมาใส่
น้ำยังอะลูก น้ำชั่วนะ
คุณแม่ก็ว่าลูกบ่ค่อยแข็งแรงก็เลยเฮ็ดสู่กิน โอเคนะคะ